รายการ SAFE SAVE Drive ในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ออกอากาศทางคลื่น FM 101 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยง มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk ท่านทราบไหมว่าเวลาขับรถลุยน้ำท่วมอย่าขับเร็ว นอกจากสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นแล้ว อาจจะทำให้รถเราเครื่องดับไปต่อไม่ได้ มาฟังเทคนิคการขับรถลุยน้ำท่วมอย่างถูกวิธีกันครับ ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้มาในคำถามที่ว่าเมื่อกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และได้รับคำสั่งผู้ตรวจการรถยนต์ให้ไปรายงานตัว ผู้ขับรถจะต้องไปรายงานตัวต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO STORY เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้ ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่าน ร่วมย้อนรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube SAFE SAVE Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ